อ้าว โอ้โหโอ้โห อ๋อ
ท่านี้นะคะ 손을
โอเค งานเขาเยอะเหลือเกิน
기회 가 있으셨으면 좋겠다고.
ครับ นี่เลย <laughs> ครับผมครับคนนี้นะคนนี้นะโอเคเออคนนี้ครับผมครับผม
<laughs> 귀 여우시 다고.
브이캅
ครับผม
วีครับวีผมชื่อชื่อวี
วีครับวี
สี่ครับ
snake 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 เซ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 
Snake
โอเค
뱀. 이름이 뱀이 야.
โอเค วีนะฮะ ผมรู้มาว่ามีอยู่คนชอบแกล้งเพื่อน
음.
ใครฮะคนไหนที่ชอบแกล้งเพื่อนแหย่เพื่อนตลอดเลย
듣 기로는 약간 장난꾸러기 성격 그런 부분들이 다 있는데 그래도 이 친구만큼 정말 가장 장난꾸러기다라는 말.
ครับครับโอ้โหโอ้ยคนนี้นี่เอง
เดาไม่ผิดเลย
아, 이분 이시
อ๋อ
จริง
군요.
พี่วีนี่เอง
아, 브이씨.
อ๋อพี่วีครับผม
เขาบอกเขาเรียกพี่สเน็คครับ
พี่สเน็คครับพี่วีครับโอเค
아니
เขาบอกว่าอายแต่คุณชูก็บอกอายน้องจัง
อ่าฮะตกใจเลย
เขาบอกเรียก
스낵 컵.
ครับผม
สเน็คสเน็ค
ๆอ่าสวัสดีครับ
ครับเอาละพี่วีเล่นผมซะแล้ว
พี่แกล้งจริงๆด้วย
비 오 는 싫은
อ่ะ
ค่ะ
좋네. 그래. 와, 웬일이냐.
แต่ละคนเนี่ยมีมีใครมีโอกาสแบบว่าทำงานแสดงอะไรบ้างไหมครับเพราะดูแต่ละคนเนี่ยก็น่าจะเป็นนักแสดงที่ดีได้
생긴 게 너무 다 인물이 좋으셔가지고 와, 연기도 되게 어울리실 것 같다고 혹시 기회 있으셨는지 연기.
어, 지 금 연기하고 있는.
ครับ 야 컵 나
นี่ไงคะนี่ไงคะ
เฮ้ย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 โอเค
실제로 지금 예, 촬영을 하고 있는
เลิก ฮะ
คืออ่ะคือตอนนี้ยังถ่ายทำอยู่นะคะ
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
화랑 컵.
ครับผมได้เลยครับผม
ค่ะ <laughs>
อ๋อ
아, ขอบคุณครับ
ครับผม
ค่ะ
กลัวอยู่คนเดียวกลัวพี่วีเนี่ยฮะไม่รู้จะขึ้นขึ้นมาอีกเมื่อไหร่
갑 자기 막 장 난치실 까봐 무섭다고 보이시는.
ไม่รู้จะปีนขึ้นมาอีกเมื่อไหร่ฮะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
เชิญครับ
ในโชว์พิเศษ